สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับเช็คโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้เนขออนุญาตพาลูกค้ามาชมรถหล่อๆ เป็น Ford Everest สีแดงนะคะ ราคา 1,599,000 บาทนะคะ พบกับดอกเบี้ย 0% นาน 6 ปีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะ
You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find
โอเคขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเนก็ขออนุญาตนะคะ สัมภาษณ์คุณลูกค้านะคะ คุณสมปองนะคะธรรมโชติใช่ไหมคะ
ครับธรรมโชติ
ก็ธรรมโชตินะคะเป็นยังไงบ้างคะรถ คันนี้ตื่นเต้นไหมคะ ชอบไหม
เป็นรถที่ใช้ดีมากครับผม
ค่ะ
นุ่มหนึบเกาะดี
ค่ะ
ครับเท่าที่ลองมาหลายๆค่ายผมว่าเอเวอเรสต์
ก็
เป็นตัวเลือกที่ ทุกๆคนนะน่าจะ ต้องมองครับอย่าพลาดครับกับเอเวอเรสต์
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วอีกอย่างเซลล์ครับ
อันนี้
ฝากเซลล์ คุณเนะครับผม ของ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีครับ
ออโต้แกลเลอรี่เนาะค่ะ ได้ค่ะ
<laughs>
อันนี้สีนี่เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
สีเลือกเองแล้วก็แม็กล้อเลือกเองครับ
ล้อแม็กเลือกเองนะคะ
ครับ
ชอบแบบดูแบบศึกษาชุดแต่งแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผมว่ามันดูเถื่อนดีครับ
<laughs> ดูเถื่อนดีนะคะ แล้วก็โอเคเนาะ
<laughs> ครับ
ขับดีเกาะถนนนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ โปรโมชั่นก็ ตั้งหน้าตั้งตารอโปรโมชั่นนี้มาตั้ง <laughs> ครับ
โอเคเลย ตั้ง ตารอโปรโมชั่นนี้เลยนะคะของคุณสมปองนี่เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย 0% 6 ปีครับผม
6 ปีได้จริงเนาะใช่ไหมคะ
ครับ
เซลล์ให้จริงเนาะเป็นดอกเบี้ย
ครับผม
0% นะคะ
เยอะกว่านี้คงไม่มีอีกแล้ว
คงไม่มีอีกแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ซื้อรถนะคะ ต้อง Ford Auto ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คันนี้นะคะ เราแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งแบบ Raptor นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าจะหล่อแค่ไหนนะคะสำหรับเจ้า Ford Everest นะคะ ปี 2020 นะคะ ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รหัส ZV นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคา 1,599,000 บาทนะคะ พบกับดอกเบี้ยนะคะ 0% นะคะ นาน 6 ปีนะคะ รับประกัน 10 ปีหรือ 100,000 โลนะคะ มาดูนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ ก็จะมาพร้อมกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าที่เป็นตัวอักษร FORD นะคะ คันนี้ นี่เลยค่ะ ส่วนกันชนนะคะ ข้างล่างนะคะ จะเป็นกันชนวันนี้ลูกค้าเลือกกันชนนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ นี่ค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ วันนี้เราก็ติดเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ อันนี้จะเป็นไฟนะคะ ไฟใหม่นะคะ จะเป็นไฟแบบ bi LED นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ในรุ่นนี้นะคะจะมี Auto High Beam นะคะ ก็คือสามารถเปิดไฟนะคะ ไฟสูงให้อัตโนมัตินะคะ ในรุ่นนี้นะคะ มีตั้งแต่รุ่นไทเทเนียมพลัสนะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ นี่ค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นฝากระโปรงนะคะ จะเป็นตัวอักษร เอเวอเรสต์นะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นตัวอะคริลิกนะคะ สีดำนะคะ คันนี้เราแต่งนะคะ มาดูรอบๆนะคะว่าชุดแรปเตอร์อันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นคิ้วล้อนะคะ อันนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ แบบไม่มีหมุดนะคะ ค่ะล้อแม็กก็จะเป็นลาย Hamer นะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 20 นิ้วนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ ขนาดยางอันนี้เราใส่ที่ 275 55 R20 นะคะ ก็จะเต็มซุ้มแบบนี้นะคะ 20 นิ้ว ลายหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามราคากันได้นะคะ นี่ค่ะ ขนาดยาง จะเป็นยาง BF นะคะ อันนี้จะเป็นยาง All Terrain นะคะ ยาง AT นะคะ ขับได้ทุกสภาพถนนนะคะ จะเป็นยางออฟโรดนะคะ BF Goodrich นะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตพาลูกค้านะคะดูนะคะ ส่วนชุดรอบๆคันนะคะ ก็ โลโก้นะคะ กระจกนะคะ จะใส่เป็นครอบดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ครอบโลโก้ดำด้านนะคะ แล้วก็ ครอบมือเปิดนะคะ กับเบ้ารองนะคะ เบ้ารองจะเป็นเบ้ารองแบบกันรอยนะคะ ใช้ไว้กันรอยเวลาคุณผู้หญิงนะคะทำเล็บมาหรือว่าเล็บยาวนะคะ ก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้นะคะ ตรงนี้ สำหรับฟิล์มนะคะ คันนี้นะคะ เราใส่เป็นฟิล์มขนาด 60% รอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูไฮไลท์ข้างในนะคะ จะเป็นพรมแบบกุชชี่นะคะ วันนี้คุณลูกค้านะคะ เลือกใส่พรมเป็นพรมกุชชี่นะคะ ก็สวยงามแล้วก็ไฮโซมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่กำลังมองรถ Ford Everest อยู่นะคะ วันนี้นะคะ ก็สามารถเลือกพรมได้นะคะ1อย่างนะคะ คุณลูกค้าก็เลือกเป็นพรมกุชชี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เลย ดูไฮโซแล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะสำหรับด้านในรถนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มี cruise control นะคะ cruise control ล็อกความเร็วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ บนพวงมาลัยนะคะ มี Adaptive Cruise Control นะคะ รักษาระยะห่างรถคันหน้านะคะ ก็จะเป็นปุ่มนี้นะคะ นี่เลย ส่วนปุ่มฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนปุ่มในส่วนของปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ รับสายนะคะ วางสายนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ไฟหน้าของเราจะเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ สามารถปรับระดับนะคะ ในส่วนของไฟต่ำได้ทั้งหมด 4 ระดับนะคะ ในรุ่น Ford Everest Titanium Plus นะคะ มีตั้งแต่ขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อเช่นกันค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะก็จะเป็น ปุ่มปรับ ในส่วนของ ความสว่างที่เรือนไมล์นะคะ อันนี้ถ้าเราปรับได้ที่แล้วเราก็กดเข้าไปแบบนี้นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเปิดนะคะ เปิดในส่วนของฝาท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มพับกระจกนะคะ เข้าออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นจอทัชสกรีนแบบ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังเพลงนะคะ แล้วก็ เป็น Navigator นำทางได้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบ Sync 3 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ที่หัวเกียร์แบบนี้นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed นะคะ ในเครื่องยนต์ 2.0 180 แรงม้านะคะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 180 แรงม้านะคะ แรงบิด 385 นะคะอ่ะ แรงบิดโทษทีค่ะ 420 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มนะคะ ว่าภายในนี้ปุ่มอะไรบ้าง ปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มในส่วนของปุ่ม ระบบ traction control ก็คือระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ สมมุติว่าถ้าเรากดปิดเนี่ย ไฟมันจะโชว์นะคะ โชว์ที่หน้าจอนะคะ ก็คือเราปิดระบบนะคะ ก็จะเป็นปุ่มนี้ ส่วนปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในส่วนของเวลาเราถอยหลังออกไปอะค่ะ มันจะตรวจจับในส่วนของ ตรวจจับรถนะคะ ซ้ายขวาในระยะ 13 เมตรนะคะ มันจะมีพร้อมแจ้งเตือนพร้อม ในกล้องมองหลังที่จอ 8 นิ้วนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มช่วยระบบ หาที่จอดให้นะคะ จะเป็นช่วยจอดไม่ได้จอดเข้าซองนะคะ จะเป็นจอดแบบเทียบข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ อันนี้จะเป็น push start นะคะ ก็จะใช้เป็นปุ่ม start แบบนี้นะคะ ก็วิทยุก็เปิดปิดปกติทั่วไปสำหรับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนี้นะคะ เราสามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตซึ่ง ดึงเกียร์มาตรงนี้นะคะ เป็นโหมดสปอร์ตได้นะคะ ส่วน D ก็เดินหน้าปกตินะคะ ส่วนปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์นะคะ กรณีเรา เอาเกียร์มาที่โหมดสปอร์ตเราสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ก็คือเป็นเกียร์แบบธรรมดาได้ถึง 10 สปีดเช่นกันนะคะ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์แบบ เกียร์ที่เปลี่ยนตามอารมณ์ของลูกค้าได้เลยนะคะ จาก 1 ไป 3 จาก 3 ไป 5 จาก 5 ไป 6 จาก 6 ไป 8 นะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการเลยนะคะ ตรงนี้ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น กระจกมองหลังนะคะ สามารถตัดแสงได้อัตโนมัตินะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ ก็จะสามารถ ช่วยให้เรามองรถข้างหลังได้ง่ายขึ้นนะคะ กรณีมีไฟด้านหลังนะคะ มาส่องที่กระจกรถนะคะของเรานะคะ ก็จะปรับเป็นแสงสีฟ้าๆนะคะ ก็ทำให้เราแบบมองง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะคะ ส่วนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ช่องใส่แว่นตานะคะ ช่องใส่แว่นตานะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟนะคะ ไฟส่องแผนที่ต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ข้างในนะคะ วันนี้ก็ ดูคร่าวๆแบบนี้นะคะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะอันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้าแบบคู่หน้านะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ให้เป็นไฟฟ้าแบบปรับแบบทิศ8ทิศทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ พรมสวยๆ คันนี้นะคะ เป็นพรมลายกุชชี่นะคะ เป็นพรม 5D นะคะ ก็ปูเต็มคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ ปูเต็มคันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่องดูข้างหลังนะคะ ข้างในห้องโดยสารก็กว้างนะคะ นั่งสบาย มีที่วางแก้วน้ำในส่วนของ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แถวที่3นะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆเลย เบาะเป็นเบาะสีดำนะคะ เบาะพับราบได้นะคะ แบบนี้ ส่วนปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับในส่วนของแอร์นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สามารถเลือกปรับในส่วนของพัดลมแอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมินะคะ ได้เช่นกันนะคะ นี่เลย แต่พรมลายนี้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นพรมใหม่ล่าสุดนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะว่าพรมนี้ติดตั้งเท่าไหร่ยังไงนะคะ หรือจะให้เซลล์แถมให้แบบไหนเราคุยเงื่อนไขกันได้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในรถนะคะว่าข้างในรถนะคะ พับเบาะพับราบนะคะ เบาะข้างหลังนะคะ พับเป็นไฟฟ้านะคะ คู่เบาะคู่หลังนะคะ นี่เลย เป็นไฟฟ้าแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็ บรรทุกสัมภาระ แล้วก็ใส่ในส่วนของ สินค้าชิ้นใหญ่ๆนะคะ เวลาเราซื้อของในห้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่ได้เยอะเลย เนี่ยค่ะ พับก็พับง่ายๆเลยนะคะ การพับเบาะนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ ก็จะเรียบแบบนี้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะกับ Ford Everest คันนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อนะคะ มี Panoramic Moonroof นะคะ นี่ค่ะ เปิด Moonroof ได้นะคะ เปิดกระจกรับลมได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะคะ คันนี้นะคะเราแต่งอะไรบ้าง เวลาเราปิดท้ายก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะในการปิดนะคะ หรือดึงฝาท้ายนะคะ คุณผู้หญิงบางท่านนะคะ เวลาถือของมานะคะ เวลาคุณผู้หญิงถือของมาแล้ว กุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถเปิดนะคะ ฝาท้ายแบบเป็นไฟฟ้า ตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีได้นะคะ ซึ่งก็คือ เราจะใช้เท้าเตะไปตรงกลางนะคะ ตรงกลางตรงระหว่างกึ่งกลางนะคะคำว่า Ford นะคะ ใช้เท้าเตะแล้วก็ดึงตัวออกมานะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้นะคะ แบบในภาพนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ เราทำเป็นครอบนะคะ ครอบจะเป็นครอบดำด้านนะคะสำหรับครอบกันชนท้ายนะคะ เป็นดำด้านนะคะ ชิ้นนี้ นี่ค่ะ ส่วน ครอบไฟท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ คาดท้ายวันนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีไฟนะคะ เพราะว่ากลัวจะไปแยงตารถคันข้างหลังนะคะ ก็เป็นคาดท้ายแบบเอเวอเรสต์พร้อมตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีกาไฟนะคะ สั่งทำได้นะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นสีแดง สีดำ สีเงิน สีขาว เราสามารถทำสีให้ลูกค้าตามใจที่ลูกค้าอยากได้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะคะ ความหล่อของคันนี้ ไฮไลท์ที่ล้อแม็กนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกล้อแม็กได้สวยมากๆเลยค่ะ ลายนี้ต้องสั่งนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ลูกค้าก็นำรถมาจอดไว้ที่บ้านนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Ford Everest นะคะ 2.0 นะคะ 4x2 ราคา 1,599,000 บาทนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ยินดีบริการนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากได้แคมเปญไหนนะคะ อยากได้โปรโมชั่นไหนนะคะ สอบถามเนะได้นะคะ เนะยินดีพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ และวันนี้นะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เบอร์โทรศัพท์และลิงก์ไลน์นะคะ เนะแนบไว้อยู่ข้างล่างนี้นะคะ 083-982-5161 นะคะ อยากได้แบบไหนเนะจัดให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะว่าจะมารีวิวเป็นรุ่นไหนคันไหนนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เคลียร์แล้ว